โฆษณา งานทอล์กสินค้า งานนั่งคุย งานรายการ ก็ไม่รู้ทำไมก็เยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ อ๋อ ก่อนนอนก็เจอ ตื่นมาก็เจอ รำคาญไหม รำคาญไหม แล้วบางทีรำคาญก็ต้องทน ฉันน่ะเป็นโรคชอบเวลากินกาแฟต้องกินให้หมดแบบทั้งหยดเลย แต่จริง ๆ แล้วก้นกาแฟเนี่ย เหลือนิดนึงอ่ะต้องทิ้งนะ ไม่ต้องไม่กินนะ มันจะมีผงกากกาแฟอยู่ เออ แล้วมันอาจจะมีตะกอนน้ำอยู่ โอ้โห สงครามทายาทหมายเลขหนึ่งนี่สนุกมาก สงครามหมอลำเปิดตัวมาเป็นเรตติ้งดีที่สุด เปิดตัวมาเรตติ้งดีที่สุดในรอบ 10 ปีนะ เปิดตัวปึ้งมาสงครามหมอลำอ่ะ เรตติ้ง 6-7 เลยนะ เหมือนละครใหญ่ๆ ดัง ๆ แล้วก็ใหญ่ๆ ดัง ๆ แล้วก็กลางเรื่องไปแล้วอ่ะ ต้องปั้นคนดูอ่ะ บางทีเปิดตัว 1 2 1 2 3 4 สุดท้ายไปจบที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ก็เคยมี แต่เรื่องนี้เปิดตัวมาปึ้งเรตติ้ง 6 เลยอะแล้วก็ขึ้นมา 7 8 แล้วอะ4 EP อะสงครามหมอลำสนุกมาก ช่องวัน เธอรู้ไหมหลายคนบอกว่าคนไม่ดูละครคนไม่ดูไม่จริง คนดูละคร แต่ตอนนี้คนไม่ดูละครเฉพาะละครที่มันไกลตัว ละครที่ทำไม่ดี ละครที่คิดมาก ละครจริง ๆ ละครทุกเรื่องอะคิดมาก คิดมากจะต้องแบบนี้จะต้องแบบนั้น แต่ว่าคิดมากจนกระทั่งแบบว่า คนที่ดูแล้วรู้สึกว่ากูเหนื่อยจากทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยแล้วในโลกแล้วกูไม่อยากดูละครที่ต้องคิด กูอยากดูละครดูละครแล้วก็พอดูเสร็จปุ๊บแล้วก็เอ้ยหัวเราะไปเลยคิดตามคิดง่าย ๆ ไปเลย สงครามหมอลำก็ตอบโจทย์มาก ๆ จริง ๆ ตอบโจทย์ละครช่องวันนี้ตอบโจทย์ใครอยากดูละครยาก ชิงรักหักสวาทแล้วก็มีความเป็นละคร ไม่ใช่มีความเป็นไม่ใช่เป็นสารคดีนะ มีความเป็นละคร คนดูละครก็คนดูละครเธอ คนดูละครเขาก็ดูละครแบบ เขาก็ดูละครแบบ เออ ดูละครนะรู้มันเป็นละครน่ะอุ้ยละครละครแต่ดู แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรียลิตี้มากเกินชีวิตจริงคนก็ไม่ดูนะเขาไม่อยากดูอะไรที่มันหดหู่ไม่อยากดูอะไรที่มันเป็นชีวิตธรรมดา เพราะว่าชีวิตธรรมดาเราก็เจอผู้คนมากมาย แต่ละคนแต่ละคนก็คือตัวละครของโลกอยู่แล้ว ซึ่งมันซ้ำซากจำเจใช่ไหมแต่นี้พอมันไปเจอละครที่ มันไปเจอละครที่เป็นละครเนี่ยที่ดูแล้วสนุกแต่งตัวสวยงามเชือดเฉือนชิงไหวชิงพริบชิงรักหักสวาทเหมือนสตรีหมายเลขหนึ่งคนก็ดูแล้วก็เอ้ยติดใจเลยสนุกเลย แล้วตอนนี้พอละครตอนเย็นอ่ะมันคือชีวิตชาวบ้านที่ดูแล้วมันมีความเป็นละครสนุก คนก็ดูละครช่องวันกัน ฉันยังโอ้ละครช่องวันฉันน่ะโชคดีนะ ที่ฉันเล่นละครช่องวันมาเยอะจนหลายคนบอกพี่อ้วนเซ็นสัญญากับช่องไม่มีเขาไม่เคยอยากเซ็นกับฉันหรอก ช่องวันน่ะ เขาจังหวะเรียกมาเล่นก็เห็นไหมฉันก็ไม่ได้เล่นละครช่องวัน เป็นปีๆนะ เป็นปีหลักปีๆเหมือนกันนะ ช่วงปีหนึ่งไม่ได้เล่นฉันก็ไปเล่นช่องอื่น แต่ถ้าเกิดว่ามีละครช่องของช่องวันน่ะฉันก็ทุ่มเทให้ช่องวัน ทุกคิวไม่เคยบิดพลิ้วเลยเพราะว่า ช่องวันก็เป็นช่องที่ทำให้คนรู้จักเราค่อนข้างเยอะ ช่อง3ช่องวันอย่างเงี้ย ช่อง8ช่องทรูเดี๋ยวพูดไม่หมดช่องอมรินทร์เนี่ย ทำงานทุกที่เลยเธอฉันนะ ช่องวันช่อง GMM ก็เล่นเห็นไหม พวกเนี้ยเวลา GMM ช่องวันพี่ชอตอย่างเงี้ยขอคิวมาต้องแบบให้เลยอ่ะ ให้คิวเลยไม่ต้องแบบอันนั้นอันนี้ไม่ต้องขนาดมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ ซื้อตั๋วไปเมืองนอกแล้วอะต้องเลื่อนตั๋วหรือถ้าเกิดเขาเลื่อนตั๋วไม่ได้ก็ต้องทิ้งตั๋ว เลิฟบูลลี่อะ ต้องเล่นนะต้องไม่ไปอะ จริงต้องไม่ไปเลิฟบูลลี่ไม่ไปแล้วไปนี่ดีกว่าเนี้ย ถ่ายละครดีกว่าเพราะว่า พอเลิฟบูลลี่เสร็จปุ๊บเนี่ย ที่ฉันตัดสินใจไม่ไปนะถ่ายเลิฟบูลลี่ที่เล่นเป็นพ่ออิงฟ้าเรื่องนั้นน่ะซีรีส์อันนั้นน่ะ มันทำให้เราเนี่ยมีชีวิตการแสดงที่มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเธอ มีคนเห็นว่าเราอ่ะ เป็นไม่ใช่ตลกไม่ใช่ด่าเกรี้ยวกราดอย่างเดียว เล่นดราม่าร้องไห้คุกเข่ากราบก็ได้อย่างเงี้ย มันมีมุมนี้เข้ามาอีกไง แล้วมันก็มีคนติดต่อเข้ามาว่าขอนัดคุยใช่ป่ะ นัดคุยกับเรา เพราะว่าด้วยอายุเรา60แล้วเนี่ยเราจะไปเล่นเป็นพ่อแม่มันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเขาก็อยากได้ อารมณ์ที่เราเล่นน่ะเอ้ย เล่นแบบเนี้ย มันเขาอยากได้คนที่เล่นแบบนี้ได้อะ ร้องไห้คร่ำครวญสายตาว้าวอนรักด้วยสงสารด้วย แล้วก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีข้อแม้ จะก็ให้ก้มไปกราบตีนจะให้นอนแบบ วายวางขาวดำไปกับพื้นฉันทำได้หมดอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้แบบนี้เขาก็เลยขอดูว่า เขาจะเอาเราอะไปเล่นเป็นพ่อเป็นเล่นเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่อายุ40 แต่ว่าชีวิตจริงเรา60กว่าแล้วมันแก่เกินไหม casting ละครมันคนดูมันจะด่าไหมว่าอีนี่แก่เกินต้องไปเล่นเป็นยายแล้วเอามาเล่นเป็นแม่น่ะดูขัดแย้งไปหมดในละครน่ะ เขาเรียกเราไปดูตัวสรุปแล้วเราก็ได้เล่น เพราะว่าหน้าเนี่ยไม่ได้เหมือนคนอายุ60ก็ได้เล่นอีกเรื่องหนึ่ง ได้เล่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆนะมันก็ฉันก็ดีใจนะที่เขาเลือกเราเล่นน่ะ นั่นมันแสดงว่าหน้าตาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะ ที่เราคิดถูกแล้วที่เราไปทำหน้า คิดถูกแล้ว ที่ไปทำหน้า แต่ว่า ละครน่ะโอ้ยมันอายุด้วยอายุเยอะเนี่ยก็มีบทจำกัดจริงๆเธอ อายุเยอะนี่มันจำกัดจริงนะเธอ บางคนก็อยากเอาเราไปเล่นนะแต่ว่าเขาก็ว่าเราแก่เกิน มีเรื่องหนึ่งใช่ไหมเรื่องหนึ่งบทดีดีเธอ บทดีมากบทแบบ ถ้าได้เล่นเรื่องนั้นคือบทดีเลยอ่ะเขาก็เสนอชื่อฉันนะเล่นตัวนั้นอะแต่ตอนนี้ในบทอะมันเป็นเพื่อนพระเอก มันเป็นเพื่อน กับพระเอก พระเอกรุ่นใหญ่ ไม่ใช่พระเอก20นะพระเอกแบบ40อะเป็นพระเอกตัวเอกของเรื่องเลยแล้วเราจะต้องไปเล่นเป็นเพื่อนแล้วที่ประชุมอะอยากได้แต่ว่าแม่อ้วนแก่เกิน ที่จะไปเล่นบทนั้น แก่เกิน ฉันว่าฉันไม่แก่นะฉันว่าเขาไม่ได้เห็นหน้าฉันนะ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นหน้าฉันเขาอาจจะคิดว่าฉันนะรุ่นเดียวกับพระเอกด้วยซ้ำไปผิวหน้าผิวตาฉันนะ แต่ก็ไม่ว่ากันไงก็ไม่ได้เรียกไปดูแต่เรื่องนี้เรียกไปดูแล้ว โอเคตกลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มีซีรีส์วาย เรื่องหนึ่งที่ใคร ฉันอยากเล่น ซีรีส์วายอยากเล่น เรื่องหนึ่งบทดี เป็นบทที่ เหมือนคนเข้าใจว่าเราอะ เป็นเมียของไอ้พระเอกไอ้เด็กคนเนี้ย ทั้งเรื่องเขาเข้าใจว่าเราเป็นเมีย เหมือนเป็นแบบว่าให้เงินเขาแล้วเอาเขามาอยู่ด้วยเป็นพระเอกกินเด็กอะไรเงี้ยอยากเล่น แล้วจะกินหรือไม่กินไม่รู้ต้องไปดูต้องรอดูนะเรื่องนั้นนะรับบอกแล้วว่าเอาและรับแล้วแต่บางเรื่องอะที่มันหนักเกินก็บอกว่าไม่เอา คือนะตอนเนี้ยอยากจะใช้ชีวิตแบบ ทำอะไร อยู่กับที่เรารักแหละ คือเสียดายไหมละครอะ คือนะตอนนี้ละครมันก็เปิดน้อยมาก เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมล่ะ ละครนะเปิดน้อยน้อยเลยแหละแล้วก็ ละครเปิดน้อยเนี่ย ละครเปิดน้อยเนี่ย เวลาละครติดต่อมาเนี่ย เราต้องรีบรับเล่น ถูกไหม เพราะมันไม่มีละครมันน้อย แต่ดาราตอนเนี้ย ตกงานกันเป็นแถวไม่ได้ทำงานกันเยอะมากเลย แล้วเราก็เป็นคนที่พอจะมีงานเราก็ไม่ควรปฏิเสธแต่มันมีเรื่องหนึ่งนะที่ ฉันว่าฉันไม่อยากเล่นมันเหนื่อยเกิน ฉันว่ามันเหนื่อยเกิน มันหนักไป ก็บอกเขาว่าอาจจะไม่ไหวนะบอกเขาไป แล้วมันมีละครอีกเรื่องหนึ่งใช่ปะ ฉันไม่อยากถ่ายละคร7 วันฉันอยากถ่ายละครอาทิตย์ละประมาณ3 วัน 2-3 วันเงี้ยถ่ายรายการวันหนึ่งแล้วก็ฉันจะได้อยู่ทำกับข้าวที่เรารักไง แต่ก็ ทุกวันนี้ดูแต่รีรัตละครน้อยเธอ ละครน้อยจริง มันไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยเปิดกันไงเพราะเปิดแล้วขาดทุนไง เปิดแล้วก็ขาดทุน บางเรื่องเนี่ยเปิดใช้เงินตั้ง30-40 ล้านน่ะ แต่ on air ไปแล้วขาดทุนค่า airtime ก็ขาดทุนแล้วก็สปอนเซอร์ก็ขาดทุนบางทีทั้งเรื่องขายได้20 ล้านแต่ลงทุนไป35 ล้าน34 ล้าน40 ล้านอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยทำกัน ไม่ค่อยเปิดกัน ทำแล้วขาดทุนเขาก็ไม่ทำบางช่องนะขาดทุนปีหนึ่งหลายร้อยล้านพันล้านยังมีเลย ปีหนึ่งอะ เพราะว่าค่าออกอากาศเนี่ยค่าสัมปทานเนี่ย มันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีวัดใจเลยนะ เพราะว่าโทรทัศน์บางช่องอาจจะไม่ได้อยู่นะไม่ต่อสัมปทานแล้วก็ ไม่ต่อสัมปทานแล้วก็ อาจจะมีแต่ออนไลน์ จริงๆอาจจะมีแต่ออนไลน์แล้วก็โลกมันเปลี่ยน <coughs> จากดาราโทรทัศน์ทองคำก็อาจจะเป็น ดาราโทรศัพท์ทองคำดารา TikTok ทองคำอะไรอย่างเงี้ย ดารา TikTok ยอดเยี่ยมจริงๆมันฉันเชื่อว่าโลกมันไปถึงตรงนั้นได้ แต่ทีนี้อย่างตัวฉันเนี่ย มันมาอยู่ในยุคตั้งแต่ยุคอนาล็อกอะ ยุคโทรทัศน์เป็นอนาล็อกเป็นทีวีอะ เป็นอนาล็อกอะ ยังไม่ใช่เป็นดิจิตอลอะ อยู่ตรงนั้นพอมาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็อยู่มานานใช่ไหม ไอ้ความที่เราอยู่มานานเนี่ยคนก็จำหน้าได้แล้วละครของฉันก็เป็นละครที่กราบเท้าแทบเท้าผู้จัดทุกคนเลยนะมันเป็นละครที่ฉันเล่นแล้วเนี่ยมันแมสทุกเรื่องมันเป็นแบบละครที่คนดูอ่ะชาวบ้านดูอ่ะไฮโซก็ดูเศรษฐีก็ดูชาวบ้านรากหญ้าดูหมดนักเรียนดูฉันอะหลายเรื่องที่ฉันน่ะ มันก็เลยกลายเป็นคนรู้จักเราอะไรเงี้ย ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเวลาเราลงมา TikTok เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ดูใน TikTok ก็จะรู้สึกรู้จัก มันก็เลยมาสร้างตัวตนใน TikTok ได้ไม่ยาก ประกอบกับฉันเป็นคนพูดเรื่องชีวิตต่างๆเก็บเงินเก็บทองพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนดูอ่ะมันก็เลยกลายเป็นมีแฟนคลับที่ดูใน TikTok ค่อนข้างเยอะ นี่กำลังให้คนติดตามเยอะๆนะให้ถึง100,000 คนตอนนี้ 75,000 อยู่75,000 คนอยู่ ถ้าคนดูมากๆถึง100,000ก็ได้ โอ้ยหวัดดีทุกคนนะคะ จริงๆนะฉันก็แอบสงสารเพื่อนๆนะเธอ เพื่อนๆบางคนบอกว่าไม่มีงานในวงการบันเทิง แต่มันก็มีนะช่วงที่ฉันที่งานน้อยอ่ะ บางทีปีหนึ่งถ่ายเรื่องเดียวกับหนึ่งรายการงานก็ไม่เยอะใช่ไหมล่ะ ฉันก็ทำอย่างอื่นเอา คือฉันไม่มัดว่างานวงการบันเทิงคืออาชีพหลักอ่ะ ฉันไม่มีอาชีพหลักนะ วันไหนที่ฉัน ไม่มีอาชีพหลักฉันก็ไปยืนขายก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอาชีพหลักของฉันเหมือนกัน ฉันก็ขายเครื่องสำอางขายอาหารเสริมก็เป็นอาชีพหลักของฉันเหมือนกันถ้าวันไหนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องไปขายข้าวแกงข้าวแกงก็คืออาชีพหลักของฉัน ขายแบบสนุกไม่เดือดร้อนกับชีวิตอะไรเงี้ย มันพอเราทำอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่มองว่าทุกอาชีพเป็นหลักเป็นรองอะทุกอาชีพคืออาชีพจริงในชีวิตของเรา ทำได้หมดเธอทำได้หมดตั้งแต่เด็กๆมาทำได้หมดเลย ถ้าไม่มีจริงๆฉันก็ไปบริหารอพาร์ตเมนต์ฉัน อพาร์ตเมนต์ฉันก็100 ห้องนะซื้อไว้อะ ไม่ใช้เงินน่ะผ่อนอพาร์ตเมนต์จนหมดแล้วอะ ไม่ใช้เงินเลยอะบางคนถ้าเกิดว่ากินไปเที่ยวไปตอนโด่งดังอยู่อะ ดังๆอยู่โด่งดังอยู่อะกินไปเที่ยวไปอะถึงเวลาจริงๆแล้วถึงเวลาจริงๆพองานมันน้อยแล้วไม่มีเงินก็มีหลายคนนะ ซื้อบ้านซื้อรถหรูหราเนี่ยพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บไม่มีเงินก็เยอะนะเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่า โลกที่ยิ่งใหญ่ มากๆตั้งแต่อดีตจนเกิดถึงปัจจุบันโลกที่มีความสำคัญใบหนึ่งก็คือโลกของวงการบันเทิงอะ ที่มันเดินมาถึงจุดที่ มันอยู่แสงที่มันเคย มีจัดจ้านแล้วก็จ้าฉายแสงอยู่24 ชั่วโมงอะ มันจะกลายเป็นแสงลิบหลี่ มันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะ เราก็ใครจะไปรู้ล่ะเธอ ใช่ไหมใครจะไปรู้ล่ะ ว่าดาราอยู่ๆก็กลายเป็นไม่มีงานนะ แต่ต้องเตรียมรับไว้นะสักวันหนึ่งฉันไม่มีงานฉันก็ ไม่มีงานวงการบันเทิงฉันก็รับไม่เดือดร้อนฉันก็ทำงานของฉันได้ ใช่ไหมล่ะ พี่อ้วนสวยขึ้นเยอะมากอ๋อหวัดดีนะคะ มันเกิดจากอะไรคะโลกมันเปลี่ยนเธอ โลกมันเปลี่ยนพล็อตมันซ้ำพระเอกนางเอกซ้ำพล็อตมันซ้ำ แล้วก็ ความเป็นธรรมชาติของในตัวมนุษย์อ่ะมันไม่มี จริงๆละครเนี่ยมึงกูเมื่อก่อนก็ไม่ได้นะมึงกูไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้คนแบบทะเลาะกันจะตายในละครเนี่ยหล่อนเธอกับฉันต้องอย่างนี้ต้องมันไม่ใช่ แล้วคนดูมีความรู้สึกว่าคนที่ดูอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันล้าหลังไปอ่ะ มันไม่มันล้าหลังไปอ่ะ นางเอกเธอนางเอกสมัยก่อนจะต้องใส่เสื้อคอเต่าปิดมิดชิดหมด แล้วชีวิตจริงมันไม่ใช่อ่ะนางเอกในชีวิตนางเอกคนในปัจจุบันน่ะลูกคุณหนูร่ำรวยมหาเศรษฐีบางทีก็ใส่เสื้อสายเดี่ยว แล้วมันก็ดึงดูเป็นความแบบว่า เอ้ยโลกมันไปแล้วแต่การแต่งตัวกันอะไรยังเชยอยู่เลย แล้วก็มันก็มีนางเอกหลายคนที่นอนป่วยใส่ชุดนอนแต่ก็ยังใส่ขนตาปลอมแต่งหน้าโบ๊ะอยู่เงี้ยนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลผมก็ไม่ยอมผมยุ่ง ผมก็ไม่ยอมผมยุ่ง บางคนป่วยยังใส่คอนแทคตาอยู่เลยอะในเรื่องอะ มันก็เลยขาดความสมจริงสมจังแล้วก็คนดูก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่รู้สึกอินกับฉากนั้นน่ะ คนก็ไม่อยากไอ้นี่ด้วยไง ใช่ไหม จริงๆแล้วก็โดนยัดเยียดพระเอกอะ พระเอกนางเอกอะ พระเอกนางเอกอะที่มีคู่จิ้นคู่ขวัญเนี่ย แล้วตอนนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย คือพอเป็นคู่นี้เสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวที่เป็น FC ของคู่เนี้ย รักคู่เนี้ย พอเขาจะแยกจากกันก็ไม่ได้ เขาแยกจากกันก็เป็นเรื่องทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ลงไปเขียนกันเยอะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็น แฟนคลับทำร้ายดารา โดยไม่รู้ตัว เราต้องปล่อยให้เขาไปโตเธอ ถ้าไม่อย่างนั้นเลยดาราคู่เนี้ยคู่จิ้นคู่ขวัญที่เรารักเนี่ย มันจะเหมือนต้นไม้ที่โตอยู่ใน กรงลวด ไม่โตไม่ได้เบ่งบานตามธรรมชาติบางทีต้นไม้ต้นเนี้ยมันอาจจะโตยิ่งใหญ่ขึ้นไปแผ่ร่มเงาแล้วก็ขยายสาขาให้เบ่งบานออกไปคนดูเยอะขึ้นก็โดนจำกัดว่าจะต้องคู่นี้คู่นี้ แล้วตอนนี้แฟนคลับเนี่ยที่ห่วงห่วงเนี่ยพอถึงเวลาก็ไม่ได้รัก ดารากลุ่มนี้จริง <coughs> แฟนคลับก็ไม่ได้รักดารากลุ่มนี้จริง แล้วมันไม่ได้ขยายฐาน พอบอกรักรักรักแบบนี้ด่าว่าไม่ยอมจะต้องคู่กันเอาไปคู่คนอื่นทำไมอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอถึงเวลาถ้ามีจิ้นคู่ใหม่ขึ้นมาเราก็จะไปรักคู่ใหม่โดยทิ้งคู่นี้ไว้ ในสิ่งที่เรากดเขาไว้เขาก็ไม่ได้เติบโตเราก็ทิ้งเขาไปแล้วแฟนคลับมันก็น้อยลงน้อยลงไปรักคู่อื่น จริงๆมันไม่ได้ <coughs> จริงๆมันไม่ได้แล้วก็ พอโลกมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าโดนยัดเยียด มันก็จะกลายเป็นซ้ำซากจำเจ เราจะบังคับให้คู่นี้อยู่คู่นี้คู่นี้แต่อย่าลืมว่ามีดาราอีกหลายคนหลายคู่ เป็นร้อยๆคนในประเทศไทยที่พร้อมจะเปิดโลกกว้าง แล้วก็เปิดรับแฟนคลับใหม่ๆแล้วก็คนรุ่นใหม่เธออย่าลืมนะแฟนคลับกลุ่มนี้เขาค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น แล้วก็วิธีการคิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นอีแฟนคลับเด็กขึ้นมาอย่างเงี้ยที่มันขึ้นมาใหม่อ่ะมันเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กล้าพร้อมจะรักใครก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุขมันก็เลยโดนแบบ เหมือนบีบอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปทำ รักแฟนรักดาราคนไหนรักอะไรคนไหนก็มองเขาเติบโตเขา แล้วก็เขาคือคนที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็เขามีชีวิตของเขา อย่าไปบังคับให้ไม่มีแฟนพอไม่มีแฟนไม่มีคู่เธอรู้ไหมว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยจะรักใครก็ไม่ได้จะมีแฟนก็ไม่ได้เปลี่ยนคู่ก็ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นผิดธรรมชาติ แล้วพอความผิดธรรมชาติบางทีคู่รักดาราคนนั้นน่ะไปใช้ชีวิตที่เป็นมนุษย์ธรรมดามีแฟนมีครอบครัวมีอะไรต่ออะไรเราไปเกลียดเขา นี่มันคือเรื่องจริง มันคือดาราที่เรารัก มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงมันไม่ใช่ต้นไม้ดัดบอนไซมันไม่ใช่แบบนั้นมันคือชีวิตมนุษย์จริง แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พูดถึงละครทั่วๆไปนะตอนเนี้ยบางทีเขาเปลี่ยนคู่พอเปลี่ยนคู่เสร็จปุ๊บเห็นไหมว่าเขาเติบโตขึ้นมาเยอะแล้วเราก็ยังรักเขาอยู่ เรายังรักเขาอยู่นะ คู่เนี้ยเป็นคู่ที่โอ้ยฉันไม่ยอมก็ต้องคู่กันเคมีตรงกันพอเขาเติบโตเธอเห็นไหมว่าเขาจะจับแยกคู่ซึ่งมันเป็นไปตามธรรมชาติที่จะต้องจับแยกคู่ผู้บริหารโดนด่าแบบ เยอะมากโดนด่าจนกระทั่งแบบเฮ้ยไปด่าเขาทำไม มันจะคู่แบบนี้ไปตลอดบางทีมันเป็นไปไม่ได้ เล่นคู่กันไป 2-3 เรื่องมึงก็ไม่ดูแล้วตัวมึงยังไม่ดูเลยมึงเบื่อ ใช่ไหม มันเบื่อ มันก็เลยกลายเป็นละครที่แตกต่างสนุกสนาน แล้วก็ลงทุนเธอรู้ไหมละครช่องวันเป็นละครที่ใครเล่นช่องวันแล้วจริงๆถ้าผ่านช่องวันได้ในช่องอื่นเล่นได้หมดเลยนะ ช่องวันก็จะเคี่ยวเรื่องบทเรื่องการแสดงเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะ เสื้อผ้าหน้าผม ไม่ได้เธอโดดนี่โอ้โห โดนเลยนะฉันเคยถ่ายละครเรื่องหนึ่งอะแล้วใส่เสื้อตัวนี้อยู่ใช่ปะ แล้วพอเสร็จปุ๊บคอสตูมก็เอากลับบ้าน สมมุติว่าเสื้อตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ พอถึงเวลาปุ๊บ จะต้องกลับมาถ่ายใหม่แล้วลืมเสื้อตัวเนี้ย เธอรู้ไหมว่า เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ จะต้องถ่ายที่นครปฐมแล้วก็ คอสตูมจะต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะ <coughs> ยังด่วนอ่ะรถติดอ่ะไปมีนบุรีแล้วกลับนครปฐมรออยู่ประมาณ4 ชั่วโมง ถ่ายไม่ได้ แล้วพวกดาราก็นั่งอยู่ในนั้นฉันเนี่ย สร้างบรรยากาศในกองอ่ะเพราะว่าดาราเบอร์ใหญ่ๆเขาก็หงุดหงิดนะเธอ มันถ่ายไม่ได้อ่ะ นั่งนั่งนอนนอนหลายชั่วโมงอีเด็กคนนั้นก็ร้องไห้ ก็จับมือกอดมันตลอดเลย มันผิดพลาดได้ ช่องใหญ่ๆเขาจะไม่ยอมนะ เขาไม่ยอมเธอ สวัสดีทุกคนนะคะ กดหัวใจด้วยสิกดแชร์ด้วย <coughs> คนดูละครก็ยังมี ไม่ใช่ไม่มีนะคะคนดูละครก็ยังมี แต่เขาเลือกดู